สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบใน Fin Fin Talk คุยเรื่องเงินการแบบฟินฟิน
วันนี้เราจะคุยเรื่องสลากออมสินกับหวยครับ หวยซื้อยังไงก็ไม่ถูกใช่ไหมครับ เรามาคุยเรื่องสลากออมสินกันครับ สลากออม มีข้อดีคืออะไรครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ สลากออมสินไม่เสี่ยงเท่าหวย เริ่มต้นแค่ 20 บาทครับ ข้อที่ 2 ก็คือได้ดอกเบี้ยเหมือนการเก็บเงินครับผม ข้อที่ 3 ก็คือสลากออมสิน ก็ได้รางวัลเหมือนกับหวยครับผม มีข้อดีเยอะขนาดนี้มาเริ่มซื้อสลากออมสินกันเถอะครับ
The best investment you can make is the investment in yourself. The more you learn, the more you earn. By Warren Buffett. กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝาก subscribe ใน Fin Fin Talk ทานเดี๋ยวแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย